สวัสดีครับ PP Auto ครับผม วันนี้นะครับมาพบนางฟ้าเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็น Honda City นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวท็อปนะครับพวงมาลัย Multifunction นะครับ Abs Bag คู่ ขอรับชมคลิปนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ของเรานะครับ ที่ช่อง PP Auto Car ทู Channel ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผม มาดูครับ Honda City ครับ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ไมล์ เก้าหมื่น โล เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ยางเป็น Dunlop ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นะครับคันนี้เป็นไฟท้ายสองขีดแล้วนะครับ เป็นตัวท็อป Minor Change แล้วนะครับ พวงมาลัย Multifunction นะครับ แหมรถสวยจริงๆ สวยมากครับ ยางยังใหม่นะครับ นะครับใครกำลังหารถบ้านรถเดิมอยู่เนี่ยครับคันนี้ต้องไม่พลาดเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะครับ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ฮะยางใหม่ๆเลยนะครับ เนี่ย นี่ฮะ Dunlop นะฮะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับ เป็นปีสิบสามครับ เป็นปีสิบสามนะฮะเดี๋ยวมาดูฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดหนึ่ง โอ้โห กุญแจยังไม่ทันหมุนกลับเลยครับติดชึ่งเลยครับเนี่ยเรือนไมล์สวยงามมากมาย เก้าหมื่น โลครับ นะครับพวงมาลัยเป็น Multifunction ด้วยนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยแผงประตูก็สะอาดสะอ้านนะครับ นะครับ เดี๋ยวรถก็มาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับ ที่ครับแผงประตูก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ มากๆนะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็น เอ บี เอส นะครับ Airbag คู่นี่ฮะคอนโซล สวยอะ เรียบร้อยมากๆนะฮะเรือนไม้สะอาดนะครับเบาะเบาะเบาะหนังเบาะเดิมด้วยนะฮะ เนี่ยครับ โอ้โหไม่รู้จะรีวิวอะไรคันนี้ มันสวยจริงๆฮะ แผงประตูเนี่ยครับเบาะเบอะ สะอาดเครื่องเงียบกริบนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ โอ้โหคันนี้ นะครับผม เห็นแล้วหมั่นเขี้ยวแทนนะครับรถสวยจริงๆนะครับ ภาษีหกหกด้วยนะครับผมใช้กันยาวเลยทีเดียวถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีประกันชั้นสองเนี่ยให้ด้วยนะครับ นะครับแถมไปด้วยอีกหนึ่งประกันเลยนะครับผมเดี๋ยวดูใน Book Service ให้อีกครั้งหนึ่งกุญแจแท้สองดอกครับแล้วก็ Book Service ครบด้วยนะครับจากศูนย์ก็เลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวมาตกตะลึงพร้อมกัน เนี่ยครับโอ้โห สวยมากๆเลยนะฮะนี่ฮะห้องเครื่อง นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาต ตั้งฝากระโปรงก่อน นะอ่ะตั้งฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์พร้อมกันไอ้ที่มันแต้มสีสีจากทางโรงงานจากศูนย์มาป้ายแดงอ่ะจำกันได้ใช่ไหมครับเวลาซื้อรถป้ายแดงมันจะมีพวกแต้มสีพวกนี้ปุ๊บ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 ไว้อยู่เนี่ยนะฮะยังอยู่ครบหมดเลยเนี่ยฮะ เนี่ยครับโอ้โหรถสะอาดสะอ้านนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้สวยมากๆสวยมากๆจริงๆนะครับ คันนี้ออกรถแค่หนึ่งพันบาทด้วยนะครับออกรถแค่หนึ่งพันบาทด้วย อ่าไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวมาดูการขับขี่สักนิดนึง โอ้โห feel ดีจัดๆนะครับขอขอบอก รถมือเดียวป้ายแดงจะเป็นอย่างนี้ครับ รถเดิมรถบ้านสะอาด เงียบนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เกียร์เกอร์เข้านิ่มนะครับ แล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ ขอย้ำนะครับ เป็น Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสาม Auto มือเดียวป้ายแดงครับผมออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นก็ได้ Honda City นะครับ ไปครอบครองแล้วอ่ะมาดูไฟหน้ากันหน่อย อยู่ในหมู่บ้านนะครับ อยู่ในหมู่บ้านก็ปลอดภัยอยู่นะครับนะครับ ก็ไม่มีอะไรต้องอันตรายมากนะครับ เราก็ไม่ได้ไปเร็วนะครับ นี่ฮะประมาณ สองพัน รอบเนี่ยเซ็นทรัลก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับอุปกรณ์โดยรวมยังใช้งานได้หมดนะฮะกูแต่รถเรียบร้อยจริงนะฮะแฟบแฟบปล่อยมือได้สบายฮะโหรถเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกถนนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูรอบสักหนึ่งนะว่าการขับขี่เวลา feel เวลาอยู่ เวลาอัตราเร่งประมาณศูนย์ถึงสักเจ็ดสิบแปดสิบถึงร้อยเนี่ยนะครับ feel จะเป็นไงมั่งนี่ฮะไม่คาดเข็มขัดก็ร้องเตือนปกติพวงมาลัยตรงเดะนะครับศูนย์ตรงเป๊ะๆอืมคันคันนี้นะใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่า คุ้มสุดๆนะฮะป้ายแดงอายครับผม รถปีสิบสามนะฮะไม่ต้องเสียเงินหกเจ็ดแสนนะครับป้ายแดงนะครับนะครับสามแสนนิดๆเนี่ยก็ได้รถที่ดีๆไปได้นะครับนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอัตราเร่งเป็นไงบ้างนะครับแต่รถเงียบอะดูเลยครับพวงมาลัยนิ่มนวลโหแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูกันจากศูนย์นะครับเดี๋ยวมาดูจากศูนย์กันนะครับอ่ะมาดูว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอัตราเร่งเป็นไงบ้างนะครับโอ้โห อันนี้เตะประมาณสองเกียร์นะครับนะครับสองเกียร์สามเกียร์นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวเราจอดถนนใหญ่แล้วอ่ะก็ฝากไว้สักนิดนึงนะครับ Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ออโต้ตัวท็อปนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ ABS Airbag คู่ด้วยเบาะหนังแท้นะครับ สีดำสวยๆกันเลยทีเดียวออกรถพันเดียวนะครับนะครับ เอารถแค่พันเดียวครับถือมาหนึ่งพันบาท เอารถ City คันนี้ไปเลยนะฮะฝากไว้ด้วยขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ